อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2022 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ถึง 13 มาระโกบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 27 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 รางวัลสำหรับการเชื่อฟัง ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จงรักษาพระดำรัสสั่งกฎเกณฑ์กฎหมาย และพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ ท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิด เพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่าน ผู้ไม่ได้เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พวกเจ้าของท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระหัตถ์ของอันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียด ออกของพระองค์ รวมทั้งหมายสำคัญและพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ต่อพระฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่าน และซึ่งพระองค์ทรงทำต่อของกองทัพอียิปต์ต่อม้าของเขาและต่อรถรบของเขา เมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่วมพวกเขา เมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่าน และที่พระยาเวห์ทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้ และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้ และสิ่งที่ทำต่อดาธานและอาบีรัมบุตรของเอลีอับบุตรชายของรูเบน คือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไป ทั้งครัวเรือนเต็นท์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิ้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้น ดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น และเมื่อท่าน จะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่ท่านบรรพบุรุษของพวกท่านจะให้แก่พวกเขาและแก่เชื้อสายของเขา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้น ไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ซึ่งพวกท่านได้จากมา ในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำ เหมือนเป็นสวนผัก แต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้น เป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขา ซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดูแล พระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี ถ้าท่านตั้งใจเชื่อฟังตามบัญญัติของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ในวันนี้ ให้รักษาพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายและปฏิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน เราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูกาลคือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู เพื่อเจ้าจะได้เก็บข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้าและเราจะให้หญ้าในทุ่งสำหรับ ฝูงสัตว์ของเจ้าและเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่ม จงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปฏิบัตินมัสการพระอื่น และพระยาเวห์จึงเรียกพวกท่าน ทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกและแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผลและท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินซึ่งมีพระยาเวห์ประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็ว จงใส่ถ้อยคำเหล่านี้ของข้าพเจ้าไว้ในใจและในจิตของพวกท่านจงผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์ และพวกท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้านและเมื่อท่านเดินอยู่ท่ามกลาง และเมื่อท่านเดินอยู่ตามทางเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้น ท่านจงเขียนคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่าน เพื่ออายุของพวกท่านและอายุของบุตรหลานของท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณที่จะประทานแก่บรรพบุรุษของท่านตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลก เพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน คือรักษาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้ว พระยาเวห์จะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกไปพ้นหน้าท่านทั้งหลายและท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าท่าน ทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงเป็นของท่านอาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารไปจนถึงเลบานอนและจากแม่น้ำคือแม่น้ำยูเฟรติสไปจนถึงทะเลตะวันตก จะไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะเหยียบย่ำไปตามที่ทรงสัญญาไว้กับท่าน ดูสิ วันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย เป็นคำอวยพรที่พวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์ พระเจ้าของท่าน แต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้ในวันนี้ ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จัก และเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้น ท่านจงตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกริซิม และตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบาล ภูเขาเหล่านี้อยู่ฟากแม่น้ำจอร์แดน ข้างโน้นไปทางทิศตะวันตกในแผ่นดิน คนคานาอัน ผู้อาศัยอยู่ที่ราบตรงหน้ากิลกาล ข้างหมู่ต้นโอ๊ก ที่โมเรไม่ใช่หรือ เพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ประทานแก่ท่าน และเมื่อท่านยึดครองและอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น ท่านจงระวังที่จะทำตามกฎและกฎหมายทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 12 แท่นบูชาคนต่างด้าวต้องถูกทำลาย ต่อไปนี้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพวกท่านจะต้องระวังที่จะทำตามในแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานให้แก่ท่านยึดครองตลอดวันคืนที่ท่านมีชีวิตอยู่ในโลก พวกท่านจงทำลายสถานที่ทุกแห่งซึ่งประชาชนที่ท่านขับไล่ไปนั้นใช้เป็นที่ปรนนิบัติ พระของเขา ซึ่งอยู่บนภูเขาสูงและบนเนินเขาและใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น พวกท่าน จงรื้อแท่นบูชาของพวกท่านและทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้แตกเป็นชิ้นๆและเผาบรรดาเสาอาเช ราของเขาด้วยไฟท่านจงฟันทำลายรูปและแกะสลักซึ่งเป็นรูปพระของเขาเสียและลบชื่อของพระเหล่านั้นออกจาก ที่นั่น ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พวกท่านจงแสวงหาและเข้าไปยังสถานที่ที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกจากเขตแดนของทุกเผ่าของท่านเพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ให้เป็นที่ประทับของพระองค์ และท่านทั้งหลายจงนำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาของท่านไปที่นั่น ทั้งทศาง และเครื่องถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนเครื่องบูชาตามความสมัครใจ และผลรุ่นแรกที่ได้จากฝูงโคและฝูงแพะแกะ ท่านทั้งหลายจงรับประทานที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งท่านและครอบครัวของท่านจงยินดีในกิจการทั้งสิ้นซึ่งท่านได้ทำนั้นซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านท่านทรงอวยพรท่าน ห้ามทำตามสิ่งสารพัดที่พวกเราทำที่นี่ทุกวันคือทุกคนต่างทำตามสิ่งที่ตาของตัวเองเห็นว่าถูกต้อง เพราะพวกท่านยังไม่ไปถึงที่หยุดพักและถึงมรดกซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่เมื่อพวกท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้ว และอาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นมรดกแก่ท่านและเมื่อพระองค์ทรงให้ท่านพ้นจากศัตรูทั้งสิ้นรอบข้างท่านท่านจงอยู่อย่างปลอดภัย แล้วจงไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระเจ้าของพวกท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น จงนำทุกสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้ไปด้วย คือเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาของท่านทั้งทศางและเครื่องถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนซึ่งท่านได้ บนไว้ต่อพระยาเวห์ และพวกท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่าน ทั้งทาสทาสีของท่านและคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่านเพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือส่วนมรดกกับท่าน สถานนมัสการที่กำหนดไว้ พวกท่านจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามที่ใดๆซึ่งท่านเห็นชอบ แต่จงถวายในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกท่ามกลาง เผ่าหนึ่งของท่าน ท่านจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่านที่นั่นและณที่นั่นท่านจงทำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ อย่างไรก็ตามท่านจะฆ่าสัตว์และรับประทานเนื้อในเมืองใดๆของท่านตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ตามพระพรซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ทั้งผู้ที่สะอาดและผู้ที่มีมลทินก็รับประทานได้ดังที่รับประทานเนื้อละมั่งและเนื้อกวาง แต่ห้ามรับประทานเลือดท่านจงเทลงบนดินเหมือนเทน้ำ ส่วนสตางค์ของข้าวหรือเหล้าองุ่นใหม่หรือน้ำมันหรือผลรุ่นแรกจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะ หรือของถวายแก้บนตามที่ท่านบนไว้หรือของถวายตามความสมัครใจของที่ท่านนำมาถวายห้ามรับประทานในเมืองของท่าน แต่ท่านจงรับประทานของเหล่านี้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่าน ทาสทาสีของท่านและคนเลวีผู้อยู่ในเมืองของท่าน และท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านในกิจการทุกอย่างซึ่งมือท่านได้ทำนั้น ท่านจงระวังเกรงว่าท่านจะทอดทิ้งคนเลวีตลอดเวลาที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่าน เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงถวายอาณาเขตของท่าน ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านแล้วและท่านกล่าวว่าข้าจะกินเนื้อสัตว์เพราะใจท่านอยากรับประทานเนื้อท่านจะรับประทานเนื้อได้ตามใจปรารถนาของท่านทุกอย่าง ถ้าสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้เพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ที่นั่นนั้นหลังจากท่าน เกินไปท่านจงฆ่าสัตว์ จากฝูงโคฝูงแกะแพะของท่านซึ่งพระยาเวห์ ประทานแก่ท่าน ดังที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้แล้วนั้นท่านจงรับประทานในเมืองของท่านตามที่ใจท่านปรารถนาทุกประการเถิด ท่านจะได้รับประทานได้อย่างที่ท่านรับประทานเนื้อละมั่งหรือเนื้อกวาง ทั้งผู้ที่มีมลทินและผู้ที่สะอาดก็รับประทานได้เช่นกัน แต่ต้องแน่ใจว่าท่านไม่รับประทานเลือดเลยเพราะเลือดเป็นชีวิตห้ามท่านรับประทานชีวิตพร้อมกับเนื้อ ห้ามท่านรับประทานเลือดแต่จง เทเลือดลงบนดินเหมือนเทน้ำ ห้ามรับประทานเลือดเพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและบุตรหลานของท่านต่อไปเมื่อท่านทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ แต่สิ่งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นส่วน กำหนดจากท่านและของแก้บนของท่านนั้นท่านจงนำไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์ทรงเลือกไว้ และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวทั้งเนื้อและเลือดบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าท่านพระเจ้าของท่าน ท่านจงเทเลือดเครื่องสัตวบูชาลงบนแท่นภูเขาแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน แต่ส่วนเนื้อนั้นท่านรับประทานได้ จงระวังที่จะเชื่อฟังถ้อยคำนี้ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้เพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและลูกหลานของท่านเป็นนิจเพราะท่านทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ตักเตือนไม่ให้นมัสการรูปเคารพ เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะขจัดประชาชาติซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นออกไป เสียต่อหน้าท่านและเมื่อท่านเข้ายึดครองและเข้าอาศัยอยู่แผ่นดินของพวกเขานั้น จงระวังตัวว่าท่านจะไม่หลงผิด จะไม่หลงติดตามพวกเขาหลังจากที่พวกเขาถูกทำลายต่อหน้าท่านแล้วนั้น และจงระวังที่จะไม่ไต่ถามเรื่องของพระพวกเขาโดยกล่าวคือประชาชาติเหล่านี้ปฏิบัติพระของพวกเขาอย่างไร เพื่อเราจะทำด้วยเช่นกัน ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าสิ่ง พึงรังเกียจทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงรังเกียจพวกเขาได้ทำต่อหน้าพระของพวกท่านแม้แต่บุตรชายและบุตรสาวของพวกท่านพวกเขาก็เผาด้วยไฟบูชาแด่พระของเขาทุกสิ่งที่พระเจ้าบัญชาพวกท่านไว้นั้นจงระวังที่จะทำตามห้ามเพิ่มอะไรเข้าหรือตัดอะไรออก เฉลยธรรมบัญญัติบทที่13ถ้าในท่ามกลางท่านเกิดมีผู้เผยพระวจนะหรือผู้ฝันเห็นเหตุการณ์ขึ้นและสำแดงหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์แก่ท่าน และหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ซึ่งเขาบอกท่านนั้นสำเร็จจริงถ้าเขากล่าวว่าให้เราติดตามพระอื่นๆกันเถิดซึ่งเป็นพระที่ท่านไม่รู้จักและให้เราปฏิบัติพระเหล่านั้น ท่านอย่าเชื่อฟังคำของพระผู้เผยวจนะหรือผู้ฝันเห็นเหตุการณ์คนนั้นเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงลองใจพวกท่านดูเพื่อจะได้ทรงทราบว่าพวกท่านรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่านหรือไม่ ท่านทั้งหลายจงดำเนิน ตามพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และยำเกรงพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ และท่านจงปรนนิบัติพระองค์และติดสนิทอยู่กับพระองค์ แต่ผู้เผยพระวจนะหรือผู้ฝันเห็นเหตุการณ์คนนั้นต้องมีโทษถึงตาย เพราะเขาได้พูดให้กบฏ ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ทรง นำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ และทรงไถ่ท่านออกจากแดนทาส เพื่อผลักดันท่านออกไป จากซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชาให้ท่านดำเนินโดยวิธีนี้ท่านจึงจะขจัดความชั่วไปจากท่าน ไป โดยวิธีนี้ท่านจึงขจัดความชั่วไปจากท่ามกลางท่าน ถ้าพี่ชายน้องชายร่วมมารดาเดียวกันกับท่านหรือบุตรชายบุตรสาวของท่าน หรือภรรยาที่อยู่ในอ้อมอกของท่าน หรือมิตรสหายร่วมใจ ของท่าน ชักชวนท่านอย่างลับๆว่าให้เราไปปฏิบัติพระอื่นกันเถิด ซึ่งเป็นพระที่ท่านเองหรือพระบุตรของท่านไม่รู้จัก เป็นบรรดาพระของชนชาติทั้งหลายซึ่งอยู่รอบท่าน ไม่ว่าใกล้หรือไกลจากสุดปลายแผ่นดินโลก ข้างนี้ถึงสุดปลายแผ่นดินโลกข้างโน้น ท่านอย่ายอมตามหรือเชื่อฟังเขาอย่าให้นัยน์ตาของท่านสงสารเขา ท่านอย่าไว้ชีวิตเขาหรืออย่าซ่อนเขาไว้เลย ท่านจงประหารเขาเสียและควรลงมือเป็นคนแรกในการประหารชีวิตเขาและต่อไปให้ประชาชนทั้งหมดลงมือทำ ท่านจงเอาหินขว้างเขาให้ตายเพราะเขาให้หาทางผลักดันท่านออกไปจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ทรงนำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์จากแดนทาส และคนอิสราเอลทั้งสิ้นจะฟังยำเกรง ไม่ทำชั่วเช่นนี้ท่ามกลางท่านอีกเลย ถ้าท่านได้ยินว่าในเมืองหนึ่งเมืองใดของท่าน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านอาศัยอยู่นั้น มีคนเลวบางคนจากท่ามกลางท่าน ออกไปชักชวนชาวเมืองนั้นว่าให้เราไปปรนนิบัติพระอื่นกันเถิดซึ่งพระที่พวกท่านไม่รู้จัก ท่านจงสอบถามและ อุตส่าห์ค้นคว้าและถามดูและนี่นะถ้าเป็นความจริงและแน่นอนว่าสิ่ง พึงรังเกียจนั้นยังทำกันอยู่ในท่ามกลางท่าน ท่านจงฆ่าชาวเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบและทำลายเสียให้สิ้นเชิงด้วยคมดาบทุกอย่างในนั้นรวมทั้งฝูงสัตว์ด้วย ท่านจงเก็บของริบในเมืองนั้นไปกองไว้ที่ลานเมือง และพาเมืองนั้นกับของริบทั้งหมดในเมืองนั้นเสียด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ พระเจ้าของท่านให้ท่านเป็นเมืองร้างอยู่เป็นนิจห้ามสร้างขึ้นมาใหม่ ห้ามสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นติดมือท่านไป เพราะว่าพระยาเวห์จะทรงหันจากพระพิโรธ ซึ่งของพระองค์และทรงดำแดงพระกรุณาต่อท่าน และทรง รักเอ็นดูท่าน และให้ท่านทวี มากขึ้นดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของท่านนั้น และท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านคือรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของท่านซึ่งข้าพเจ้ากำลังบัญชาท่านในวันนี้และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน มาระโกบทที่12ข้อที่1ถึง27อุปมาเรื่องสวนองุ่นและคนเช่า พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมาว่ามีชายคนหนึ่งทำสวนองุ่นแล้วก็ล้อมรั้วไว้รอบเขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่นและสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่าแล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูองุ่นผลองุ่นเขาจึงใช้ทาสคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเหล่านั้นเพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุ่นจากสวนของเขา และคนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นมาเฆี่ยนตีแล้วไล่ให้กลับไปมือเปล่าเจ้าของสวนจึงใช้ทาสอีกคนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนคนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทำจนทาสคนนั้นศีรษะแตกและทำให้เขาอับอาย ต่อมาเจ้าของใช้ทาสอีกคนหนึ่งไปแต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้นและเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคนพวกเขาเฆี่ยนตีบางคนฆ่าบางคน เจ้าของสวนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่เป็นบุตรชายที่รักมากเขาใช้บุตรชาย คนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้ายพูดว่าพวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา และพวกคนเช่าสวนพูดกันว่าคนนี้แหละเป็นทายาทฆ่าเสียเลยมรดกจะได้ตกเป็นของพวกเรา พวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่าและเอาศพทิ้งไว้นอกสวน เจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไรท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้น และเอาสวนองุ่นไปไว้คนอื่นไว้ให้คนอื่น ท่านทั้งหลาย ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือว่า ศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งแล้วกลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งที่เป็นมาจากกองพระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา พวกเขาอยากจะรับพระองค์แต่กลัวฝูงชน เพราะพวกเขารู้ว่าพระองค์ตรัสอุปมานี้กระทบพวกเขาและพวกเขาก็จากพระองค์ไป การส่งสวยให้กับ ชีชา พวกเขาใช้บางคนในพวกฟาริสีและพวกเฮโรด ไปเฝ้าพระองค์เพื่อจะคอยจับผิดถ้อยคำของพระองค์ เมื่อพวกเขามาถึงแล้ว จึงทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์ และไม่ชอบเอาใจใคร และท่านไม่เห็นแก่หน้าใครเลยแต่สั่งสอนทางข้าพเจ้าตามความจริง การส่งสวยให้ซีซ่านั้นสมควรหรือไม่เราควรจะส่งหรือไม่ส่งดี แต่พระองค์ทรงทราบอุบายของพวกเขาจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายมาจับผิดเราทำไมจงเอาเดนิริอันเหรียญหนึ่งมาให้เราดูพวกเขาก็เอามาให้พระองค์จึงตรัสว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใครพวกเขาทูลพระองค์ว่าของ ชีซา พระเยซู จึงตรัสกับพวกเขาว่า ของของซีซาจงถวายแด่ซีซาและของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าพวกเขาก็ประหลาดใจในพระองค์อย่างยิ่ง ถามเรื่องการขึ้นเป็นขึ้นจากตาย มีพวก สดุสีบางคนมาเฝ้าพระองค์พวกนี้สอนว่าเป็นการขึ้นจากตายนั้นไม่มีพวกทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์โมเสสเขียนสั่งพวกเราว่าถ้าชายคนใดตายและภรรยายังอยู่แต่ไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้เป็นภรรยาเมื่อมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชาย มีน้องชายอยู่7 คนพี่ชายคนแรกมีภรรยาแล้วตายโดยไม่มีบุตร น้องคนที่สองจึงรับหญิง นั้นมาเป็นภรรยาแล้วก็ตายโดยยังไม่มีบุตรและน้องคนนี้คนที่สามก็รับไว้เหมือนกันแต่ก็ตายโดยไม่มีบุตร ไม่มีพี่น้องสักคนใน7 คนที่นี้ที่มีบุตรในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตาย เพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากตายหญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครเพราะบางนางเป็นภรรยาของชายทั้ง7แล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่านี่ไม่ใช่หรือที่แสดงเห็นว่าพวกท่านผิดแล้วเพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า ตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นมาจากตายนั้นจะไม่มีการสมรส และหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันแต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ส่วนเรื่องคนที่ตายและถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้นท่านทั้งหลายไม่เคยอ่าน คัมภีร์ของโมเสสเรื่องพุ่มไม้หรือที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของ อิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็นท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียว